ฮักเฮากะยังว่าพระสัญญาบ่เคยเปลี่ยนไป โลกนี้สิเป็นจังใดทรงใส่ใจในทุกความจำเป็น สิมีจน ร่ำรวยหรือว่าทุกเข็ญ จงมองกางเขนแล้วสิเห็นความฮักพระองค์ ใช่แล้วครับพี่น้อง การมองกางเขนจะทำให้เราเห็นความรักของพระเจ้าว่าเป็นเช่นใด พระธรรมของพระเจ้าในพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อที่แปดได้กล่าวดังนี้ว่า แต่พระเจ้า ทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เรา คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่อเรา พี่น้องที่รักครับ กางเขนสื่อความรักของพระเจ้าได้ดีที่สุด เพราะกางเขนเป็นภาพของความถ่อมใจ เป็นภาพของความถ่อมตัว เป็นภาพของความรัก ความเสียสละ การเชื่อฟัง เหมือนดังที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงกระทำเป็นแบบอย่างให้แก่เราทั้งหลาย ตามความจริงในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สองข้อที่ห้าถึงสิบเอ็ดซึ่งกล่าวดังนี้ จงมีจิตใจเช่นนี้ในพวกท่าน เหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพเป็นพระเจ้า ไม่ทรงถือว่าความทัดเทียมกับพระเจ้า เป็นสิ่งที่จะต้องยึดไว้ แต่ทรงสละพระองค์เองและทรงรับสภาพทาส ทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์ และทรงปรากฏอยู่ในสภาพมนุษย์ พระองค์ทรงถ่อมตัวลง ทรงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณา กระทั่งมรณาบนกางเขน เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงยกพระองค์ขึ้นสูงสุด และประทานพระนามเหนือนามทั้งหมดแก่พระองค์ เพื่อที่ว่าเพราะพระนามของพระเยซูนั้นทุกชีวิตในสวรรค์บนแผ่นดินโลกและใต้พื้นแผ่นดินโลกจะคุกเข่าลงกราบพระองค์ และเพื่อที่ว่าทุกลิ้นจะยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าพระบิดา ดังนั้นพี่น้องที่รักครับ หากเราอยากจะทราบว่าพระเจ้ารักเรามากขนาดไหน ถ้าคิดไม่ออกให้มองกางเขนของพระองค์นะครับ เพราะว่าเราจะเห็นว่าพระเยซูตอนที่พระองค์ทรงถูกตรึงกางเขนนั้นนะครับ แขนซ้ายแขนขวาของพระองค์นั้นนะครับกว้างออกมากนะครับแบบกว้างสุดๆนะครับอย่างนี้นะกว้างสุดๆนะครับอาจจะเป็นที่มุมกล้องนะครับก็อาจจะทำให้พี่น้องไม่เห็นแขนของผมที่กว้างนะครับแต่เวลาที่เรากางแขนออกกว้างที่สุดนั้นนะครับเราก็จะทำให้เราทราบว่าพระเยซูรักเรามากเหลือเกินนะครับดังนั้นนะครับภาพภาพนี้ก็จะทำให้เราได้เห็นว่าพระเจ้ารักเรามากนะครับทรงอ้าแขนนะครับกางแขนของพระองค์เนี่ยพร้อมที่จะต้อนรับเรากลับบ้านพร้อมที่จะสวมกอดเราพร้อมนะครับที่จะกอดให้เรานะได้สัมผัสกับความรักความอบอุ่นของพระองค์นะครับ การมองกางเขนจึงทำให้เราได้เห็นความรักของพระเจ้าว่าชัดเจนเพียงใด ว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์มากขนาดไหนให้จำไว้เสมอว่าพระเจ้าทรงใส่ใจในทุกความจำเป็นเร่งด่วนของเรานะครับเพราะว่าพระสัญญาของพระองค์นั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับแม้แต่ข้อเดียวนะครับเพราะพระเจ้าทรงรักเราใส่ใจเราและพร้อมที่จะนำเราให้ใกล้ชิดกับพระองค์มากขึ้นนะครับดังนั้น ฝากทุกคนไว้นะครับว่าหาก อยากจะรู้ว่าความรักของพระเจ้านั้นมันมากขนาดไหนมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนถ้าคิดภาพไม่ออกมองไม่ทะลุนะครับไม่รู้ว่าจะมองภาพอะไรให้มองกางเขนของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับกางเขนนั้นจะทำให้เรารู้ว่าพระเจ้ารักเรามากเพียงใดนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับฝากไว้นะครับมองกางเขนจะทำให้เราเห็นความรักของพระเจ้าได้ในทุกวันนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านขอให้ความรักของเราในพระเยซูเพิ่มพูนขึ้นทุกวันนะครับขอพระเจ้าอวยพรขอบคุณที่ติดตาม รับชมนะครับเพื่อนพันธกิจเคียงข้างทุกพันธกิจขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ